ถ้าพี่รักวิไล แล้วพี่จะต้องทำยังไง
ก็ขอเธอแต่งงานสิครับคุณศักดิ์
ทายซิใครเอ่ย
คุณศักดิ์วันหลังอย่าล้อเล่นแบบนี้อีกนะคะ
วิไล อย่าโกรธพี่เลยนะคะ พี่แค่เราเล่นหน่อยเดียวเองอะ หืม อ่ะ พี่มีของมารับขวัญ ผ้าไหมทอมือเนื้อดี ดูสิ สวยมากเลยนะคะ ดูสิ เหมาะกับผิวของวิไลเลยอะ
อย่าค่ะคุณศักดิ์ มาจับมือถือแขนดิฉันแบบนี้ เดี๋ยวน้องชายดิฉันมาเห็นเข้ามันจะไม่งามนะคะ
ถ้าอย่างนั้น ออกไปนั่งรถกินลมเล่นกันไหมคะ สองคน
นั่งรถไปกันสองต่อสองไม่ดีหรอกค่ะ ดิฉันกับคุณศักดิ์เรา ไม่ได้เป็นอะไรกัน เดี๋ยวชาวบ้านจะนินทาได้นะคะ
อยู่บ้านก็กลัวคนเห็น ออกไปนอกบ้านก็กลัวคนนินทา แล้ววิไลจะให้พี่ทำยังไงคะ
ครับ
ครับ
ได้วิรุณ
วิไลอยู่ไหนอ่ะ
พี่พงษ์ พี่วิไลอยู่หลังร้านกับพี่ศักดิ์
อย่าหนีค่ะวิไล วิไลยังไม่ได้บอกพี่เลยนะคะ ว่าถ้าพี่รักวิไล แล้วพี่จะต้องทำยังไง
ก็ขอเธอแต่งงานสิครับคุณศักดิ์
คุณพงษ์
พอดีผมแวะมาซื้อขนมนะครับ
กูเหมาหมดแล้ว
งั้นผมขอตัวนะครับ
ไอ้พงษ์
กาหนหอระทึกแส่เสียงสั่ง เรียมบอกฟังเลยฟังข่าวน้อง ของคึก บันดาลวัง เสียงเสน่ห์ เสน่ห์มารุมรึงคอง ขุนคอง อา